สนุกมากค่ะ ค่ะ แล้วได้ ได้รำลึกถึงอดีตอะค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับกับกะ แล้วทราบ ทราบข่าวจากไหน หลุดมาในจักรวาลนี้ได้ยังไงครับ?
<laughs> ลูก <chuckles> ลูกชวนมา
<chuckles>
ค่ะ ระลึกถึงอดีตค่ะค่ะ
ทราบข่าวจากทางไหนว่า มัน มัน มันมีงานนี้อยู่
เอ่อทาง ชอี ทีวีอะค่ะ ทางทีวีค่ะ
อา ทีวี
ดูอยู่ค่ะ ดูข่าวอยู่ทุกวันค่ะ
อะฮะ ก็ทราบข่าวอยู่
ค่ะ
ผมได้มาสัมภาษณ์บรรยา
ค่ะ
บรร บรรยากาศและความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอะครับ?
มีความสุขมาก มีความสุขมาก แล้วมีความแบบชิลมาก แล้วก็แบบที่นี่ทุกคนน่ารักหมดอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ โดยเฉพาะศิลปิน ค่ะ
แฟชั่นที่ใส่มาวันนี้ นี่คือยุคนั้นด้วยหรือเปล่าเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่เลยค่ะ
คือยุคนั้นคือต้องใส่หมวกอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ <laughs> ทำแบบนี้อะค่ะ
<chuckles> สวยมากเลยนะขอบอก
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
มัน remind ไปถึงความรู้สึกช่วงนั้นยังไงบ้างอะครับ?
ใช่ค่ะ มันระลึกถึงอดีตอะค่ะ ที่ว่าเราเคยมีความสุขไม่มีเรื่องอื่นมาปะปนนะคะ
อะฮะ
อันนั้นเป็นแบบชิล ๆ ไปเลยค่ะ <laughs>
บรรยากาศที่แบบว่าเห็นเพื่อน ๆ รุ่น ๆ ที่แบบว่ามากันงี้บ้างอะ
ค่ะ รู้สึก รู้สึกมันหลุดออกมาจาก หลุดออกมาจากอดีตอะค่ะ
อะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มัน มันจะแบบเอ่อไม่เหมือนกับชีวิตที่อยู่ตอนปัจจุบันนี้นะคะ
คะกิจกรรมของเรายังไม่หมดนะคะขอพักเวทีประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวกลับมานะคะเจอดนตรีเพราะๆจากวง
สมัยก่อนนี่มันจะมีอะไรที่แบบว่า บบริสุทธิ์นะคะค่ะ
มันมีความ ส สมัยก่อนมันมีความ
Ring Beat ค่ะ
มีมนต์ เสน่ห์ตรงไหนอะ
Ring Beat นะคะก็เล่นเพลงได้ทุกแนวโดยเฉพาะเพลงสากลเพลงยุคเก่าๆนั้นเพราะมากๆเลย
ใช่ มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าแบบเอ่อไม่มีไม่ค่อยมีเรื่องอื่นมาปะปนนะคะ ค่ะ
อีกสักครู่นะคะ
แบบว่า
ใช่ ๆ
ไม่ไม่
ช่วง
ไม่มี
ค่อยมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
นี้เข้าห้องน้ำข้างๆกันก่อนนะคะแล้วก็ไปช้อปปิ้งภายในงานนี้มีสินค้ามากมาย
ใช่ ไม่มีเรื่องชู้ ไม่มีเรื่องอื่นมาปะปนน่ะค่ะ เป็นเรื่องของแบบ ความสุขจริง
มีร้านรวงออกร้านกับเราเพียบ
ๆเลยนะคะแล้วความจความจริงใจ
เขาบอกช่วงนั้นเป็นช่วงยุคเฟื่องฟูของบ้านเราเลยนะ
เลยกว่าแปดสิบร้านค้า
ใช่ค่ะยุคช่วงช่วงเฟื่องฟูเลยค่ะยุคนั้นน่ะค่ะ
และสำหรับพี่ๆนะคะที่อยู่ด้านหลังเวทีอยากให้ระวังกันมากเลย
มีความสุขค่ะ <chuckles>
กลายเป็นว่าช่วงนี้หลัง
นะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของปลั๊กไฟด้วยนะคะ
หลังหลังจากยุคสองพันมาแล้วเนี่ย คนเริ่มโหยโหยหา
มีปัญหาเรื่องของปลั๊กไฟ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมมันมัน
ด้วยไม่อยากให้เสี่ยงเลย
อยาก อยากจะย้อนไปถึงเวลาตอนนั้นใหม่เพราะว่ามันเป็นเวลาที่มันไม่
ที่นั่งด้านหลังอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เราสามารถ
ค่อยมีเรื่องอะไร
move มาบริเวณด้านหน้า
ทุกข์ ๆร้อน ๆ อะนะคะนะคะ
มากขนาดนี้ใช่ไหม?
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ด้านหน้าของวงได้เลยนะคะ
อยากมีความสุขแบบนั้นอีกอะค่ะ
ด้านหน้าเวทีได้
<chuckles> ถ้าย้อนเวลาได้นะคะ
อยากให้จัดอีกไหมครับงานแบบนี้?
เรียนเชิญนะคะ
อยากให้จัดค่ะ จัดได้ดีมาก น่ารักมากทีมงานทุก
หรือไม่อาจจะหามุมที่ต้องแน่ชัดนะคะแน่ใจนะ
ๆท่านค่ะน่ารักมากค่ะค่ะ
นี่
คะว่า
โดยเฉพาะ
มาเป็นวันแรกหรือมาวัน
ปลอดภัยเพราะว่าตอน
วัน
เพิ่งมาวันสุดท้ายค่ะกลัวจะไม่ทันค่ะ
นี้ระบบไฟมีปัญหาอยู่ค่ะ
ถ้า ถ้ามีโอกาสจัดอีกก็อยากจะมาอีก และจะชวนคนให้มาเยอะ
งานของเราจะมีไปจนถึงสามทุ่มนะคะทุกท่าน
ๆด้วยค่ะ ค่ะ
โอเคเลยค่ะ ย้อนถึงเมื่อก่อน สนุกมากค่ะอยากให้มีอีกอะ
อา อะฮะ
ปีละ สอง ครั้งก็ดีนะ <chuckles>
มีอะไรบอกอะไรเหรอครับ จริง ๆ ชื่นชอบอะไรมากที่สุดเมื่อกี้เห็นรอ มาดูพี่ปั่นอยู่
ชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็สถานที่โอเคเลยค่ะ ร่มรื่น
อะฮะ นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ?
พี่มาถึงที่นี่ประมาณ สี่โมงเย็นน่ะค่ะ
มีโอกาสเดินดูอาหารแล้ว
ค่ะ
บูทอาหารเป็นไงบ้างครับ?
ก็น่า น่ากินนะคะ
อะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปทานข้าว <chuckles>
อ๋อ เพิ่งยังไม่ได้ทานข้าว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอพอพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเห็นเห็นเห็นมีผมเห็นมีรุ่นเด็กๆน้องๆมานั่งอยู่ด้วยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอะครับ
ดีค่ะ ให้ ให้มาออกมาชมบรรยากาศ อย่างเงี้ยมันดีค่ะ แล้วเราทำให้เรามีแบบว่ามีความสุขค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันดีอะค่ะ เด็ก ๆ น่าออกมาเที่ยวเล่น
อะฮะ
ค่ะ ดีกว่ามาเล่นแต่มือถืออยู่ในบ้านค่ะ
อะฮะอ๋อมันได้มันได้มา
ใช่ค่ะ
ได้พบปะด้วย
ก็ ใช่ค่ะ มาพูดคุยกันค่ะ เหมือนเมื่อก่อนน่ะค่ะ
อะฮะเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างงี้แหละครับสังคม
บรรยากาศอย่างงี้เลยค่ะ ชอบค่ะ
ก็ชิลๆสบายมากเลยครับแบบว่าเหมือนมาฟังเพลงสบายๆลมเย็นๆแล้วก็อาหารอร่อยครับ <chuckles>
ครับผม
ครับ
ทราบข่าวถึงการจัดงานนี้ได้ยังไงอะครับ
เผอิญเมื่อวานมางาน Awaken Bangkok แล้วก็เดินผ่านมาพอดีแล้วก็เจอแล้วก็เออเข้ามาดูแล้วก็เออวันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาอีกทีหนึ่งฮะ
เอ่อ อ๋อรู้ว่ามีการจะมีการจัดงานอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่รู้ว่ามีการอยู่วันหนึ่ง
เออเกิดทันไหมครับยุคนั้น
<laughs> ทันอยู่ครับทันอยู่ครับ
<laughs> มนต์เสน่ห์ของยุคนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมชอบความแบบอนาล็อกแล้วก็แบบคือเราอยู่ในช่วงที่แบบเราเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลอะไรเงี้ยอย่างแบบได้มีเล่นกล้องฟิล์มแล้วก็ได้เล่นทั้งกล้องดิจิตอลเริ่มต้นอะไรเงี้ยอย่างเกมแบบเกมกดแบบยุคนั้นอะไรเงี้ยครับแบบฟังเทปฟังแบบแผ่นเสียงอะไรเงี้ยแบบ
Mario อะฮะ
ฮะฮะ
มนต์เสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนครับยุคนั้นของสภาพสังคมสังคมบ้านเราอะไรเป็นยังไงครับ
มันผมรู้สึกว่าเป็นความความช้าความที่เราต้องอดทนรอกับอะไรบางอย่างอย่างแบบอ่าเรายังทันอยู่ในยุคที่แบบต้องเขียนจดหมายหาเพื่อนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยกว่าเขาจะตอบมาก็แบบโอ้นานมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยครับครับเมื่อวานเอออย่างสมัยก่อนมันแบบว่าเออเราต้องต่อคิวเอ่อโทรศัพท์สาธารณะเพื่อโทรหาสาวอะไรเงี้ยแบบว่าต้องเอ่อประมาณเนี้ยครับครับ
มันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบว่าหลังจาก สองพัน เป็นต้นมาคนเริ่มโหยหาความรู้สึกช่วงนั้นกันเป็นเพราะอะไรในความในในความคิดของเราเป็นเพราะอะไรอะคนคนหลายคนเริ่มโหยหากันที่แบบว่าอยากให้กลับไปเป็นแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือผมคิดว่าสมัยสมัยเนี้ยยุคสมัยมันแบบทุกอย่างมันไปเร็วมากไง
ครับ
จนแบบว่าคนแบบเอออยากได้อะไรก็แบบกดกดกดมันก็ได้เลยอย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนมันคือแบบเหมือนมันต้องมีความรอมันต้องมีความแบบมันมีกลิ่นอายของการแบบว่าเออช้าๆนิดหนึ่ง slow life นิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับครับก็มีความอนาล็อกอยู่
อะฮะ
ความแบบว่าทุกอย่างไม่ใช่แบบภาพสวยภาพคมเป๊ะมันไม่ใช่ความ perfect มันเป็นความแบบกลิ่นอายของสมัยนั้นอือฮึ
ในอีกแง่มุมในอีกแง่หนึ่งเด็กๆยุคหลังๆนี้ก็พยายามอยากอยากจะเข้าไปเรียนรู้ในยุคนั้น
ครับ
เออมันเป็นเพราะอะไรอะถ้าถ้าถ้าคิดในในอีกมุมหนึ่งอะ
คิดว่าเขาคงแบบโหยหาความแบบอะไรที่มันแบบเออเห็นว่าแม่งแบบแม่งเท่ดีอะไรเงี้ย Cassette แม่งคืออะไรหรือแบบ
อาๆๆ
แผ่นเสียงหรือแบบว่าโทรศัพท์แบบกดหมุนหมุนๆอย่างเงี้ยแม่งคืออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับแบบกล้องฟิล์มแม่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคย เออก็คือว่ากลับมาฮิตอีกรอบหนึ่ง
ครับ ใช่ครับครับครับแบบมันโหยหาแบบกระบวนการอะไรงี้มากกว่าแบบว่า process ว่ามันเออคนสมัยนั้นแม่งแบบกว่าถ่ายรูปได้รูปกว่าจะถ่ายรูปแล้วแบบเห็นรูปเงี้ยแม่งต้องรอต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อยากจะให้จัดอีกไหม
โอ้อยากให้มีทุกปี <chuckles> ครับใช่ครับขอบคุณผู้จัด
<chuckles> ครับผม
จริง จริง ๆ อะค่ะ ไม่ ไม่ได้ตั้งใจจะมา งาน นี้ แต่ว่าพอพอเห็นบรรยากาศแล้วมันแบบมาน่านั่ง
เออ
นั่งชิล ก็เลยแบบลองมานั่งดูค่ะ
อา งั้นงั้นแสดงว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้งสามคนนี่เป็นคนที่ชอบทำอะไรชิล
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้แบบอากาศไม่ ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น เพราะว่าแบบไปเดินมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆไปไหนมาครับวันนี้ถึงแวะมาได้
อ๋อ จริง ๆ อะค่ะ ตั้งใจจะมาแถวมิวเซียมตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
เรียบสยาม
แต่ว่าเห็นมัน เห็นมันมีงานพอดีก็เลยลองมาเดินดูค่ะเออใช่
อะฮะ พอ พอหลุดเข้ามาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็โอเคค่ะ ก็นั่งชิล ๆ ฟังเพลงเพลิน ๆ แล้วก็มีของกินเยอะมาก เลย
เมื่อกี้มาทันพี่ปั่นไหมครับ
ไม่ทันค่ะ เพิ่ง เพิ่งกลับมาจากร้านอาหารข้างนอกค่ะก็ <chuckles>
อะฮะ แต่ว่าเพลงมันในเพลงยุคนั้นเราพอรู้จักบ้างไหมครับของเด็กยุคเราๆเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่น่าจะรู้จัก <chuckles>
ทาทารู้จักไหม
ค่ะ ๆ ด อ๋อรู้จักอยู่ค่ะ
เออ เออนิคงนิโคพวกนี้รู้จักไหมแต่ต้องรู้จัก Trigger แน่เลย
อ๋อ
<chuckles>
รู้ รู้จักค่ะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ฟังบ่อยขนาดนั้น แต่พอ พอได้ยินชื่อมาบ้าง
เพราะเพราะเพราะว่ายุคแปดสิบหรือยุคเก้าสิบนี่เราอยากรู้ไหมว่ายุคนั้นมันมีอะไรจริงๆแล้วในเด็กยุคยุคอย่างเด็กยุคใหม่อย่างพวกเราอะ
อืม จริง ๆ ก็อยาก อยากรู้อยู่ค่ะว่าแบบสมัยนั้นเขามีอะไร เป็นยังไง แบบ ฟีลมันเป็นยังไง Vintage ขนาดไหน
เออ
ประมาณเนี้ยค่ะ
เออแต่แต่ในในในยุคเนี้ยปัจจุบันเนี้ยหลายๆสิ่งหลายอย่างมันเริ่มเริ่มกลับมาอย่างอย่างเรื่องของแฟชั่นนั่นโน่นนี่มันก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เป็นไงบ้างอะว่า
ก็ก็พอเห็นบางอย่าง พวกกล้องฟิล์ม อะไรแบบนี้
อา
การแบบกลับไปเป็นยุคเก่า ๆ อินกับอะไรแบบ Vintage Vintage อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกชอบ ชอบอยู่เหมือนกัน
คิดว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนทำให้ทุกคนแบบเออโหยหาอยากจะกลับไป
อืม
เจออะไรเก่าๆมองหามุมเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คิดว่ามันน่าจะเป็นความคลาสสิกที่แบบ
เออ
มันไม่มีปัจจุบันนี้อะค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนก็เลยแบบคิด คิดถึงบรรยากาศเก่า ๆ พอได้ อย่างเช่น กล้องฟิล์มถึงแม้จะถ่ายในแบบปัจจุบัน แต่ว่าพอมันถ่ายออกมาแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้แบบนึกถึงแบบความคลาสสิกที่มันมี มันไม่ มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่มันมีเสน่ห์ของมันน่ะค่ะ
เพื่อนบอกค่ะ
อะฮะ
เขาโทรปุ๊บมาปั๊บเลย
อาทำไมถึงตัดสินใจมาง่ายจังโทรบอกปุ๊บมาปั๊บเลย
อ๋อเพราะว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อะฮะมาถึงที่บรรยากาศที่นี่หรือยังไงครับ
ทุกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้ง museum บรรยากาศมันได้หมด มันได้ feel อ่ะ
อะฮะ
มันได้ feel แล้วก็นักร้องนักดนตรีนี่โอเคอยู่แล้ว
ที่จริงเราไลฟ์สไตล์เราเป็นคนยังไงอะครับ
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของเราปกติใช้ชีวิตแบบไหนถึงชอบบรรยากาศแบบนี้
ก็ ก็อิสระมั้ง
อะฮะ
แค่นั้นเอง
อะฮะแฟชั่นมายังไงคะเนี่ยต่างหูเนี่ยมายังไงคะ
แก่แล้วทำอะไรก็ไม่ผิด <laughs>
อะฮะอาเก่ง
ใช่ไหม
ช่วงนั้นเป็นไงบ้างครับ ผมดอก ขอถามย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงชีวิตช่วงที่ ช่วง แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ยุคนั้นมันเป็นไงบ้างครับ?
โอ้ ซึ่งเด็กสมัยนี้ไม่มีบรรยากาศอย่างนั้นอีกแล้ว
มันมีมนต์เสน่ห์ตรงไหน เล่าให้ฟังหน่อย recap recap ให้ฟังสั้น ๆ หน่อยเป็นยังไงครับ?
มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า มัน มันได้ทั้งอรรถรส ทั้งเนื้อร้อง ทำนอง คนร้อง มันได้ฟีลไปหมด
ครับ
ซึ่ง ซึ่งพี่มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกตอนเนี้ยว่า นัก นักดนตรี นักร้อง นักแต่งเพลงอะ มันไม่ใช่อย่างสมัยก่อน มันไม่มีอรรถรสของความเป็น เป็นอะไรอะ เป็นกาพย์กลอนดนตรี อะไรอย่างเงี้ย
ใน ในเรื่องของการชีวิตช่วงนั้นล่ะครับ บรรยากาศบ้านเมืองช่วงนั้นเป็นยังไงครับ จะ พอจะ
ก็
remind ให้เด็ก ๆ รุ่นใหม่ฟังได้ รุ่นใหม่ฟังได้ไหม?
ถ้า ถ้าบรรยากาศตอนนั้นมันก็คงจะดีกว่าตอนนี้ ตรงที่มันไม่วุ่นวาย ทั้งเรื่องการเมือง ทั้งเรื่องอะไรเยอะแยะ
อะฮะ
เป็นชีวิตที่เรียบ ๆ
มันมีเสน่ห์ พอกลับ ไป ได้มากับ บ เก็บสัมผัสบรรยากาศงานเหมือน มันยุค ยุคนั้น มัน remind ความรู้สึกเรามากน้อยขนาดไหนอะครับ?
ดีใจสิคะ ดีใจเหมือน เหมือน เหมือนเราได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้ทันพี่ปั่นใช่ไหม
คะ
ได้มีโอกาสได้ฟังพี่ปั่นใช่ไหมครับ?
ติดตามมาตลอด
เหรอครับ เป็นไงบ้างครับกับวันนี้ของพี่ กับพี่ปั่น อืม เขาเปลี่ยนไปไหม?
ไม่เปลี่ยน พี่ปั่นไม่เปลี่ยน เพราะว่าตามไปดูตามคอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่เปลี่ยน
อะฮะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เมื่อกี้พอมีโอกาสได้สัมผัส เหมือนวันนี้เขาลงมาเดินทั่วเลยนะ
ค่ะ
แปลกมากไม่เคยเห็นเขาแบบว่า
เขาก็ก็
แบบนี้
ก็คง คงวัยเดียวกัน ก็คงมีความสุขเหมือนกัน
อยากให้จัดงานแบบนี้อีกไหมครับ?
จะ อยากสิคะ
ครับ
นี่ไง พ พรรคพวก พรรคพวกป้าอยู่แถวนู้นน่ะ
ครับผม ก็จะชวนกันมา ถ้ามาจัดอีก
ค่ะ มาสิคะ